ไม่ต้องดังกันกู อะไรกัน
<laughs> ดังสู้หนังให้ได้ก่อน จอนิดเดียวดังเบ้อเร่อเชียว
ฉันไม่ชอบคนแถวเนี้ยพวกบ้านล็อกอีไปอ่ะ
ทำไม
ฉันไม่ชอบเขา
ทำไมจะไม่ชอบเขา
เขามองผู้ชายคนเดียวกับฉัน
แต่ว่าเขาเป็นคนของฉัน
ว้าย พี่เต๋าพูดอะไรออกมาคะ
มันด้อมฉัน
เขาเป็นคนของใจ
ไม่ใช่
แต่ฉันอยู่ใกล้เธอ
เออ
ฉันได้เปรียบ
เธอเคยโดนไม้โขกไหม <laughs> จะเข้ามาใกล้
ไม่โขกอะฉันไม่กลัวหรอกฉันกลัวตอนเลิกจะโดน
<laughs> โดนรองเท้า
<laughs> หลายเท้ากันเลยทีเดียวอะไรคะ
นี่ เราแอบลักลอบได้เสียกันอย่างเปิดเผยมานานแล้ว
อุ้ยเปิดเผยเถอะค่ะ
ไปดูหนังกันบ้าง
มีความรู้สึกเหมือนว่าไม่มีสมาธิเหมือนกัน
มันดึงดูดฉันนะฉันอยากไปดูหนังจอน้อยๆแต่ว่าเสียงแบบ
พี่ก็อย่าไปดูดเขาสิ
ก็ดูดอะไรล่ะ
ดึงดูดอะเหรอหมายความทำให้เราเสียสมาธิอะเนาะ
เออ ไม่ได้เสีย
เจียวจ้าวไปหมดเจียวเลย
ดีแล้วสีสันของงานเหมือนร้านค้านั่นแหละ
โอ้ยอย่างนี้เรียกสีแปลกเปื้อนเลยค่ะดังขนาดนี้
ไม่เอาไม่เอา นี่
อะไรคะ
อยู่ด้วยกันมานานนะ
อย่า
ขออะไรอย่างนะ
อะไรอ่ะ
ก็อิจฉาคนอื่นเขาว่า
ทำไมอ่ะ
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งก็กลัวท้อง
โธ่นวลน้องพี่ยังทำไม่เป็น
จริงปะน่ะพี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรน้องทำเอง
ทำอะไร
ทำกับข้าวก็เก่ง
อ๋อ
ไว้คอยให้พี่ รับประทานคนเขาแต่งงานเขาทำยังไงบางพี่คะ
พี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
พอขึ้นบนเตียงแล้วทำยังไงอะพี่คะ
พี่ก็กอดการดาแล้วทำท่าปิดไฟ <laughs> ปิดไฟก่อน
พอปิดไฟแล้วทำยังไงแล้วพี่คะ
พี่มาจูบการดาแล้วทำท่าเปิดไฟเปิดไฟก่อนอยากเห็น
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงอะพี่คะ
พี่มาใส่การดาแล้วทำท่าปิดไฟ ปิดไฟก่อน
พอปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่คะ
พี่มาจูบการดาแล้วทำท่าสว่างพอดี อด
อ๋อ นี่จะปิดเปิดไฟอย่างเดียวคือจะไม่ทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลย
คืนนี้ไม่ว่าง
อดจะหาแล้วเนี่ย
เป็นประจำ